คือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะก็แก้มขาวจุนพูน ฮะฮะชะชะ เอาละเด้อพี่น้องผัวข่อย รถแห่บ่มีจักเทีย หน้ารถคันนี้เอาเบรกเบรก <laughs> เกือบเกือบพี่น้อง เป็นตาไปเป็นผัวเป็นคนหมอแคนเมียเป็นนักร้องเนี่ยบ่พี่น้อง เอา <laughs> ของอายนั่นนะของอายนั่นนะกะแก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังได ตีบ่อยากอายคนตีกระจกมันมัวมืดเด้
เติมน้ำมันก่อน
กระจกมันใสเด้
ใจก็สร้าง
อุ๊ยว่ากันนี่เมีย เติมน้ำมันก่อนค่ะวันนี้เราเดินทางไกลนะคะ เอาเต้น ระหว่างจอดเติมน้ำมันรถนะคะไม่ได้อายใครเลยค่ะทุกคน <laughs> เอา อยากอายดิ สาวสาวปั๊มไม่รู้
เดี๋ยวดิพาผู้สาวปรับเต็นน้ำ
เด็กปั๊มเด็กปั๊มอยากอายเนาะไม่อยากอายเพิ่นตี เสียงปืนดังขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า
เงื้อตายแล้วบัดนี้
เขาต้องจบ
เก็บส่งก่อน
เมื่อฮักเอา ปืนเบิดลูก <laughs> เอาละพี่น้อง
เออดังดีเดี๋ยวว่า
โอ้ ขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าฮัก
ยิ่งฝืนยิ่งฝืน <laughs> เอาน้ำน้ำเงิน
ขอบคุณค่ะ เกลียดคือเด้ ความสัวที่เฮาได้ทำ กันน้องกับอ้ายความไว้ ยอมรับทุกการกระทำมากันก็หลังเขา ย้อนความมีแหง เดาเดาเดา พี่น้องเอ้ยมวนหลาย กระทั่งพวกเขามีใจตรงกัน วันนี้ตีเล็กพาจวดนะคะ ระยะทางก็เกือบสามร้อยกิโลนะคะ ทางไหนเนาะพี่ท่านสีดีเวนทางไหนเนาะพี่ เอา อ้าว อ้าว ใจเย็นใจเย็นเถอะ ใจเย็นใจเย็น ตอนแกะผ้าเขาสิกาเขาทิ้งแม่นเทิงสองคนคนฟังบ่พื้นดอกรับรอง น้องที่ยอมทุกกระทำทันใดผัวเขาพังประตูห้อง เอาปืนจ้องไปหนักหน้าสงสาร ไปความสำคัญน้องเลยกลั้นหายใจออกไปว่า คันชาตินี้น้องเป็นสามีที่ดีนอคันถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีนอของสิบ่ได้พอ เอา เอา เอาละพี่น้องตีเล็ก ใจเย็นใจเย็น ตีคนอื่นเขาแนมเขามาในกระจกมันแนมเห็นเลยเด้ ว่ามันว่ามันอันนี้นะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรพามาดูตีเล็กชักเฉยๆ อาการไม่มีรถแห่นะคะรถแห่ไม่มีก็อย่างนี้ละ เอา <laughs> ตีมันสิเสียเส้นเด้ตี เอา เอา โอ้ โอ้ตายพ่อพ่อพ่อตายคอยตายโอ้ย โอ้ยตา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 ย บ่มีผู้ใดพาเหตุเนาะพี่น้องทั้งขับรถทั้งเดาอยู่ทั้งรถเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาขำมาฮาฮานะคะเพราะว่าเราช่องสายมันนะคะสาระบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ